ก่อข yeah. ึ้นบักซุ้งอีเจ๊วันนี้โอ้ยังสิก่อขึ้นอยู่ได้เนาะโดยแต่ว่าเรื่องกันก่อนี่คือก่อเพื่อนนี่คือทั้งแม่น้องได้เก็บกับน้องได้ปรึกษากันได้บอกแปบว่าเอาเลยแบบว่าสิก่อเองเลยเมนแบบโดยก่อเองน้องกับโก้เป็นแวกแตสิโก้ใส่แม่พร้อมอันนีการเนาะได้ยีดอกได้ยีดอกจากที่เบิ่งนี่ก็ได้เพราะว่าเห็นผลงานเพิ่นแรกพี่น้องมือแรกนะเอ้าแม่น้องอ้อมก็เห็นเป็นบ่านี่เนาะเห็นเพือนตั้งแต่เพิ่นนด้ สบายดีเดอ้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊วยสุขสุคนเดอ้อเนาะมาผมมาพ,มาพอ่อกับบ่าวจิตอุทมพรคือเก่าพี่น้องเลยกาคือมือน,นี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองเนาะอ่าได้ทำานหาที่เป็นสะพานบุตรนะครับอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่ามาหมอบเข่าของเนาะให้ทางน้องเต๋เพิ่นนี่แหลนะอ่าอยู่ในช่วงบรรยากาศคอยคำน้ำแดงพี่น้องเลยกา มื Emmanuel, today, ay, so tá, illing, PN, ่อนี้น้องพ่อพี่น้องได้มาทางบ้านนวลสารแล้วเดี๋ยวทางบุิจิตเองนพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิมาถามทายเยี่ยมยามทางน้องอ้อมเพิ่นก่อนนพ่อพี่น้องก็เห็นทางทีมงานเนาะหลายๆช่องพี่น้องเ้ยได้เข้ามาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเนาะถือว่าหลาช่องยู่พี่น้องเลยเมื่อนี้กะบรจิตเองกะคือว่าเดี๋ยวนพ่อพี่น้องมาแต่ทางนั้นแน่ทางนี้แน่เมื่อนี้กะถือเอากาสนี่แหละเนาะมาอัปเดตเบวงก่อนพี่น้องเลยบริเวณจังใดเนาะ พากันเห็นอย่างอยู่เด้เนาะชาหัวบออาบน้ำเลยเนาะคำเลยเนาะโอ้โดยอ่ะสบายดีสบายดีโดยเนาะป้าตุ้งเพิ่งเจไหนดิฮะอาบน้ำเลยเนาะนี่เนาะชาหัวโอ้พูดถึงกระม่นี่นี่เนาะแม่์เนาะอืมได้ยังกินแดงมาหนิต้มขกาแฟ ก็เปียกยังเปียกไก่บ่เปียกข้าห้อยธรรมดาเนี่ยบ่เปียกเส้นไม่หยางกินมูยอเอาให้น้องนะบีให้น้องไงปั่นระบายกินน้ำไม่ได้ระบายก็อยากกินน้ำคือกันมาค่ำเลยพอดีว่าลงทางสวรรค์ลงทางสวรรค์แหละมื่อนี้ชื่อเขามาให้ทางน้องเต้เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมทางเอลยก่อนเพจะได้สะเฮือน อ่าคนนั่งคนดินเขาบ้าคนดินเขาเต็มแล้วเฮือนเต็มเนี่ยบ้างเด็กข้างหน้าเด็กข้างหน้าเอออาเอาเอาให้เอาให้น้องเนาะเออเอาให้มันอืมไปแช่น้องงอมเดี๋ยวผาน่ะให้ไปเบึ้งเด้อเฮือนเป็นจังใดเนาะอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีไปเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเออโบกินน้ำดอกให้กินน و ดเด้อกินน ود บ่บ่ได้ใชดยอันนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเต็มที่แม่นบ่มื้อนี้เฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ก็ได้เออเต็มที่เต็มที่เนาะจัดนักจัดเต็มเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องอ่ปาโตมุงเรียบร้อยเนาะน้องทั้งก็มุงมื้อนี้บ่างหน้าางหลงมื้อนี้บ่ เมื่อใดก็วานนี้วานนี้บ่ก็นั่นมาเท้านเอออันนี้บ่าผากันขุนนะบ่เออเอเขาเต็ตเตมืตเมว่อ,น,อน,นี่คือว่าเดี๋ยวันเป็นคลิปเก้าว่าากันหิวเขาคุกเดอือันนี้เนาะนอันนี้เอาตอนทำบิตเน่ะ พ่อใหญ่เจดีเพิ่นอยากซอยแล้วพงตาให้ดุดดินเพ่นอยากให้น้องยื้อแบบยู้มากไกลเู้เป็นยู้เอาเอาไปได้เอาล่อบ่โดยอือโอเปลี่ยนกันกับน้องอ้ำแล้วเพิ่นอยากให้น้องอ้อมบ่ยูื้่อยากให้ยู้อขนาดแล้วเพิ่นจ้างรถมาดุดหายโอ้จ้างเอามาอยู่ใกล้ๆนี่เหมืนบ่โดยเพิ่นดุดเขามาจนเต็มดุดเขามาเลยอีกเนาะนี่เนาะโดยจุดนี้เด็ ปั๊บให้มันเพียงแล้วก็ะมือถนัดอะไรนี้อู้หูปัดอันนี้ได้ใช่เนาะยังจได้อันนี้ต้องยุ่งคือเก่าแด้เนาะโดยคือเป็นยางลบมันใกล้มันใกล้เนาะตามๆนึงเนาะพ่อพี่น้องเอ่อเปูนว่าน้องอะนะโดยปุ๊กไหวอย่ามันแฉงปุกไหวเออเออโดยโดยนั่นแหละพี่น้องเลยป้าเนาะวันนี้ไปคืนทั้งน้องเพิ่์ลวอาดีเนาะพ่อพี่น้องอันนี้อ่าขนาดแต่ว่าขันจีเอามาถมนี่คือ้นจนั่นเต็มเนาะ กันมาบุกคุดลงไปอีกแห่งชีลึกกับไปอีกเนาะพอดีว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นเอามาเอารถมาอยู่ให้กับป้าเนาะคือสิสบายอีไปอีกแบบนึงโดยมื่อื่นในฉันน้องเห็นอย่างในมือนี้สยก่อเติมบ้านหลัก่อปะก่อทั้งหลังเลยมาแล้วหลังคาดินเข่าวันโอ้ทั้งหลังนี่พี่ยังมาทันก่อเป็นปะย่างโดยอันนี้น่าฉันน้องหลังคาตอนนั้นดีมื่อื่นแล้วว่าคนจิ้มมาโต ทางเกสีบ่นั่นน่ะโดมาแล้วเนาะมาแล้วมาพร้อมกับตัวสัตว์เนี่ยอ๋อโดๆไปไปพุ่นเนาะเบิ่งก่อนพี่น้องมามารับคำแน่ซะเนาะคือทงน้องๆเพิ่นกถือว่าอ่าอ่าเิเวียอ่าคือทงน้องๆเพิ่นก็เิเวียกแล้วพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะแต่ว่าเอเวียกเองานของน้องนี่เฮ็ดชเนาะชพี่น้องเอ้ยเออดินนี่คือเอามาใกล้ๆแล้วนี่เนาะ ตามให้หน้านี่เลยตามให้หน้าเลยตามให้หน้าให้เลยเให้หน้านี่เป็นหน้าของน้องเองบ่ะโดยโอ้พอดีเลยจ้างว่าป๊อบในกระบื้องเป็นผ้ามันผู้แดกแต่ป๊าอันนี้ได้เขามาป๊าบหายช้ำนี้นะอืมเลยต้องดูดดินเขาเอาซะอันนี้คืออ่าดินเท่ากับเขาเพื่อนได้เนาะหน้าเท่ากับงามแบบนี้โอ้ด้วยดยคักแล้วคักแล้วพี่น้องเลยเนาะนี่แหละเนาะ มีแต่ว่าเรื่องการก่อมืออื่นเนาะน้องแต่ว่าสร้างนี่คือทั้งสร้างของพ่อน้องตองเพิ่นคือเก่ารระบายตัวน่โถยแต่ตัวลุ่มนะโบแมนตัวลุ่มนะตัวลุ่มโบแมนเนาะโดยคนละคนออ๋สังกะสีนี่งามได้พี่น้องนี่เนาะไปเอาบึงพี่ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าคือทั้งน้องเพิ่นก็บอกเน่เนาะอ่าเด็กเวียกเด็กงานแล้วเพราะว่าเนาะเป็นซ้อนมั้หรือว่าซ้อนเดียวนี่ซ่องแ่็งโอ้แขงเนาะนี่เนาะคักดีเลยพี่น้องเลย เมื่อคืนเมื่อวานนี่บุจิเด็งก็ขึ้นไปอยู่ห่างคามันลบลบพี่น้องเลยพ่อโตเงาเลยนี่เนาะจั๊กเม็ดก็แปดบ่แปดสิบแปดเม็ดแปดสิบบ่ฮึมแล้วก็ตัวน้อยบ่ห้าจักเม็ดเนียตัวนี้บ่อยู่ในหนึ่งช่องประมาณสามบุ้นบ่พี่น้องแม่นบ่ประมาณสามแผ่นแต่ว่าเรื่องบกเข้านี่เป็นยังไงสหาน้องบ่พ่อแม่นบ่ เพ่ได้ยังประมาณพันหนึ่งเลยอืมประมาณพันหนึ่งเนาะก็ขึ้นบักชุงูอีกแค่วันโอ้ยังสิกอขึ้นอยู่ด้เนาะโดยแต่ว่าเรื่องกันก็นี่คือก็เพื่อนนี่คือทั้งเม่น้องได้แก่กับน้องได้ปรึกษากันได้บอกแบบว่าเอาเลยแบบว่าสิกอเองเลยแมนบ่โดยก็เองน้องก็ก่็ไปนแล้วก็สิกอใส่เม่พร้ออัมนอนกัเนาะอกได้ยีดอกจากที่เบึงนี่ก็ได้ เพราะว่าเห็นผลงานเพิ่นแรกพี่น้องมือแรกนะเอ้าแม่น้องอ้อมก็เห็ดเป็นบ่อหนิเนาะเห็ดเดือดตั้งแต่เพิ่นนะเออสบายดีว่าข้สบายดีเนาะมาหาบอเซียนคือบุหินแมนคิดว่าบอเซียนเพิ่นมาพี่ก้อนเหรอเนี่ยมาทันมาเป็นปะอืมอ่าเนาะมีแต่ว่ามัดเด็กมัดคานแถวนี้เนาะพ่อพี่น้องก็คือสีนาอ่าแล้วแล้วก็เอากระดินทมคือเก่าเนาะ าดินเขาล่ะการที่ซื้อน้ำมะมาอยางน้วแะจึงเทพื้นมาเนี่ยพื้นก่อนจึงสิโกอเทพื้นก่อนเป็นบ่โดยืแบบสิซื้อน้ำมามาแล้วก็เทพื้นเทพื้นนี่ก็ต้องจ้างแลเพื้นแบบมันนักเนี่ยตันสิเทได้เบิดเฮือนหลังใหไ่เนาะเหมือนอย่างเนาะเตะตัวใดมันยากเข้ากับโบขาวฮิตเนาะโบข้าวให้จ้างให้ตัวที่ว่า อ่าจางช้าง่างหางแค้าเนาะโดยผสมปูนมันยากเลยวันนี้คิดมันต้องได้ผสมให้มันทันครับตัวหาผสมอีกสอบหนึ่งแล้วมาผสมอีกถ้าผสมอีกสอบหนึ่งมันซ่ามันจีแหงตัวบางเอามาเทมันถีตับบ่ได้ดีโดยโดยแต่ว่าเรื่องน้ำเนียนองไปนี้คือก่อนโก้ดิเอ้าโกนี่คือต้องได้ย่มโดยคันเทพืชนี่ก็ต้องได้ซื้อเอาซื้อหรือเปล่าโดยเออเขาจะมาขายมันบะ บ่ค่ะไปซื้อเอาอยู่พุ่นแหละในน้องเขากระดูดขึ้นใส่ทั้งพันดิษแล้วก็เขาแก่มาหายอีกวันีค่ะพันดิษนี่คือประมาณเท่าไหร่กับพันดิษทั้งใหญ่น่งราคาหนึ่ประมาณสองแสนนี่แล้วโอ้สองแสนแสนเศร้าแสนเศร้าเสือค่ะแต่ว่าคือทั้งน้องนี่ยังบ่ยังบ่ท่านแต่ก็คือทั้งเพื่อนน้องแต่นี่ก็ นั่นแหละมันบ,บ่แบบเดียวกันบ่สิเฮ็ดแบบเดียวกันแบบอ่าซื้อนนำแบบนี้เพ<อ><อ>ือ,อ,อตั้งแต่บ่ได้ซื้อนี่เนาะเงินเอตั้งแต่ะเราแบบเรามีรถไทยแก่แล้วก็ไปเอาตามน้องเขาแล้วก็เรามีกระปุยอันนี้บ่มีเนาะแล้วก็บ่มีรถไทยแก่เราแบบเรามีรถไทยปู่เราล้วก็เอาบบเรถไทยแก่อันนี้ก็บ่มีรถไทยอันนี้เฮายังคิดบ่บดได้แม่นบ่อ่ายังบ่ทันคิดสช่วยถุงมือได้ว่าสิเฮ็ดแบบยดเบีนต่อไปเนาะเลยนั่นแหละนั่นแหละมีแต่ว่าพังไปเนาะ ข้างไปเรื่องกันนานอันนี้คือเรื่องกันนาที่พื้นลอกเนาะเขาตั้งน้ำตั้งในเห็นะแต่กับเรื่องกันก็นี่น้ำเทานี่มีแต่อยู่เหมเป็นบ่รวยกบเมื่อหนึ่งกัได้กี่ดอกประมาณน้ำทังดำค่ะปาณหาทังถุแล้วปัญหาทังเมื่อหนึ่งกัได โอ้มื้อนึงน่ะหาทางเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องก่อแอวมันยังเบิดมื้อแล้ว3ทางบาดนี้มันบ่แม่นน้อยได้ยุมค่ะหาทางก็บ่แม่น10กว่าหุบ่ผู้ใดยุมบดนี้น้องกน้องอานี่ลอืมซอยกันซอยกันเนาะอันน้องอายุมอันนี้ก็ผู้เป็นคนหบนี้เออทั้งหบทั้งก็ทั้งโอ้ยโอ้ยปูนอีกแม่นบ่เต็มที่เนาะพ่อพี่น้อง เือว่าสุดยอดชอบมือได้ส์เวลากันก็เดีด๋ยวว่าจับปูในบริษัทบ่กใส่ยูเดียวเดี๋ยวทำบริการมือหน้ว่าเดี๋ยวนี้บริการบอกโอ้แต่มันแตกบอลหนุนหน้ามันได้อยู่บล็อกโอ้พันเดียจับพองนักเลยเมก่อกี้เตะได้มือโอ้ยเนาะชฉันว่าเนาะเอาความจริงมาวอาเลยเนาะอายุบ่็อกมันนักได้บนนี้ใัทประมาณสิบสองก้อนถูกก็จะใช่นักรไรเดลยเนาะ เอาให้มันได้บาทเดียวมันต้องได้หลายคิโลกแท้เนาะจากเรือไปไหวไปฉันเนาะเลยอยู่บาทหนึ่งมันจึงได้หลายลูกใส่บาทหนึ่งจึงได้หลายลูกประมาณน้อพี่น้องเอามีแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเห็นแน่เนาะคอยเป็นคอยไปเห็นแน่เนาะพอพี่น้องกะประมาณโฉมสามพุ่นได้ไหมบ้างโอ้เราเป็นว่าสกะเป็นกะว่าทสองเพนเนาะเลยเป็นก้าบาทสองเพนพี่น้องเลยจ้างเพิ่น กไปไอยู่ทังนั้นเนาะไปนั่งอยู่มัวนั่งเนาะไปยืนอยู่ในมุมมานน่าบ้านในเพ้รพ่น้องมันงามได้เนาะไกลแล้วใกลเลยคือน้องออมเพิ่นนี่เนาะพ่อพ่น้องเนนต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าคือเรื่องงบประมาณเนี่คือเป็นยังไงใส่คือทั้งไอ้ทั้งเพื่อนบล์บ่อแบบว่าคบว่าเล้วแบบนี้เห็นไหมน้องพ่อหูอยู่บ่เวลา เวลามันพอ,อพอพอนี่กะเวลามีเนาะเวลามีเพื่นกะมาแจ้งเหมือนบอ,อมคือวังล่าชุดนะคือเพื่นแจ้งเรื่องอย่างกันอน้องอ่าเห็ดคือเห็ดเทือนของน้องเนาะอ่าสังกะสีก็มีมีแล้วเนาะ <c oughs> คืออ่าเรื่องบอกนี่เทากับกะไว้แล้วว่ามันที่พอพเนาะโดยม,มันที่พออยู่แล้ว พันบล็อกอะต้องได้สั่งมาเพิ่มอีกประมาณพันหนึ่งมันถึงสิพอแต่ว่าอันนี้เฮายังมาท่านมีงบตัวนี้เนาะโวยในการเ่องไม่ปานนมตัวที่มาอัดอันทั้งอันนั้นมันนะไม่เซราเนาะโวยกันสาดนะโอ้ยังียังหลายอยู่บงกบบงกบน้ำแนยหน่อยเนาะโดยประตูประตู อ่าพุ่นแห่แซ่เนาะพ่อพี่น้องจังได๋กะติดตามรับชมอ่าเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าเป็นกําลังใจให้ทางน้องอ้อมพนําแน่เนาะอืมดงเฮ่ดึงสายังเท่นี้แม่นบ่ยอันนีสร้างมาใหม่ๆนี่จังอืมเทนี่บ่พอน้องแม่นบ่ยก็ว่าเฮาเทพื้นบ่พอเนาะมันก็สิบดพอดีเลยแหละเออ ยังอยู่พี่น้องก็ถือว่ายังยังหลายแนวอยู่เนาะเรื่องจะเป็นทั้งเรื่องปูนปูนต้อนดึสอบหนึ่งน้ำยาดึกมานที่ปลายสอบนี่แหละา่น้ำยาปลายสอบเป็นปูนเขียวบ่โดยอืมเอาอดเอาอดเอาเนาะอีกบอลลอนก็แล้วมื่ออื่นกะมัดนั่นเป็นบ่มัดได้กะเทคานก่อเนาะก่อคานเนาะโดยก่ออันนี่แล้วเราก็ไปก่อจะพุ่ดก่อก่อหลังจากว่าก่อปุ๊บแล้วก็มีแต่มัดเนาะมัด เอาเล็กใส่แล้วก็มัดเล็กี่คมเาให้มันเต็มอืมมีแต่ว่าพอสวยเมได้แล้วเฮ็ดสวยเมได้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะอืมกคือตั้งแต่กี่นใเนาะพพี่น้องทบเองก็ได้ถามทางน้องเพิ่นอยากมีเฮือนให้เมอายุเพิ่นว่าเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็โอ้ยเนาะหาสักดิ์ดีๆเนาะพวพี่น้องอ่าคําว่าคําเว้าแต่ก็ย้อนทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะอ่าเพิ่นจะสวยมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแต่ว่ารอติดตามผู้ชมไปนํากันเนาะทางน้องก็แน่ได้มันนักก็อย่าใช้หลายเด้อเนาะค่อยเฮ็ดเนาะเออค่อยค่อยนนัยูมาเนาะใหลายมันก็เจ็บมือเด้อเนาะมือก็แตกลอืมแต่กเมื่อยอยู่บ่กเมื่อยามือกามือกบ่เมื่อยปานดอืมบมือได้ยินเสียงน้องไห้นี่แม่นเมื่อยโอ้เคยไห้บ่ยแบบน้อง น้องนเพิ่นน่ะแหละแบบมักทะเลาะกันกับเอื้อยแล้วก็ตีกันตลอดดอกผู้น้อยนะคับทุกคนนะแล้วก็เมื่อยแล้วได้ยินเสียงน้องไห้โอ้ไปอุ้มแก่นําโดยเห็นเรียกเห็นเรียกอามเมื่อยได้ยินเสียง้องเสียงไห้นี่อยากเมื่อยแล้วด้เฮาคงคิดของเพิ่นนะน้องแบบเียกันเนาะอุใจเด้อซะเนาะโอือุใจอุใจแต่ก็อเอาเนาะทั้งน้องๆเพิ่นก็ยังน้อยๆอยู่แต่ว่า คือความคิดของน้องออมเพิ่นนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดของผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเนาะอ่าแต่ก็อ่าสู่ไปเรื่อยๆเนาะอ่าไปเรื่อยๆสักมื้อก็คือสิแล้วอ่าน้องนุ่มเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นมาเลยก็ยังเขาเจ้าก็สินั่นอยู่ดอกเขาเจ้าสิฮู้ความอยู่ดอกเป็นนี้ก็ได้ช่วยได้อยู่น้องอ้ำนี่เวลายามเช้ายามแลงเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างพวงนึงเข้าแทนแันเอือยเมื่อยแห้งอื กะคือว่าเลยเนาะพี่น้องปกติกะพากันนอนอยู่กระต๊อบอันนี้กะถือว่าหลายปีเม่นบ่หลายพ่าหลายปีแล้วสี่ปีสิเลยอืมก็ได้คึ้นจากไร่วันนี้เนาะอืมอย่าได้เฮือนแต่ว่าลมแห้งวานแรกก็จนะตีนี่นี่ได้แตลมแห้งนี่นี้ตีอยู่บ่คือเก้าแล้วจังยานอยู่ไหนสิไปได้ออดแอีดออดเอียดเลยแต่ว่ามือสูงเนาะเลยนมันสูงนี่แม่กี่น้ำสูงยัน หนูยค่ะมาทางพี่น่ะไปเลยมันลมมันยงว่ามาทางพี่มันมาต้นม่วงต้นไม้บังเนาะโอ้ดยโไปซะเนาะบ่คําคําได้นี่เนาะเอาเบิ่งดูอ่าบ่ได้ชื่อของมาผักมาตอนนี้เนามานี่ก็ได้อ่าพอดีว่าคําน่เนาะพอพี่น้องพามาเนาะอ่าเดี๋ยวทําบัเนาะพพี่น้องสิเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นเนาะอ่าพอได้อ่าเก็บไว้ซื้ออ่าของกินทะเนน้องเนาะอืของกิน คำแล้วพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวทั้งบรเซนเพิ่นถ่ายอยู่น้องพุ่มกีดั้งใจมาหาบรเซนเพิ่นอ่าแต่ว่าครับจ้างใจมหาน้องเพิ่นนั่แหละแต่ว่ามาอยู่เนาะอ่าจต่ไหนก็คือว่าได้น้องเด้อเนาะอ่าบริพิตรหนุ่มมากมาในก็ไดช่วยๆไปกระตั้งใจให้เอ้าด้วยด้วยด้วยเป็นเด็กผู้ฮู้เด้อเนาะอ่าจต่ไหนก็เฮ็ดเวียดซอยเมย์เนาะอืมโอเคโอเคชูวยๆได้น้องเด้อเดี๋ยวเมื่อหน้าเดี๋ยวมาจิ้มยาไม่เด้อโอเคเอาสบายดี โดินเดินเดินไปะสะนับประคำกะ,ะค,คือสีประมาณนี้เลยพี่น้องขับแล้วแต่เวินตุกดินเนี่ยเด้อน้องพอพี่นอ้องอ่าทางน้องอ้อมเป็นกะอาบน้ำอาบในหาเรียบร้อยแล้วเนาะหาบุจจิเด่งกะชีเดิน,นทางเมื่อบ้านได้พี่น้องเอ้ยบัดน,นี้ก็ได้เนาะขับแล้วจะหน่อยถ้าพอเพิ่นโทรมาได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะโทรมาได้จะหน่อยกิได้เนาะอ่าหน้าพอบาแต่ละมือ่อเนาะทางถ้าพอแลนะ้วนาะ แตน่นเมื่อเราจะโทรมาตามตลอดเนาะเราบอกว่าฮอดใส่เล้วเนาะนอก้กะโอ้ยังอยู่แถวเก่งเฮ็ดอยู่เด้อเนาะเราก็บอกว่าโอ้มาได้เนาะ <c ười> คืออยู่ไก่เทพมาได้เนาะพ,พี่นอ้องเนาจังไหนกะเดียวทางบาจิตเองกะสีเดินทางกับบ้านก r ับซองจังไหนก็เป็นกำลังใจให้ทางบัจจิตเด้อเนาะพี่น้องในการสู่เพียกสู่งานเด้อเนาะหาเงินหาค้ำเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวคือกันพี่น้องไอ้ผู้ใดก็ได้เนาะต่างคนต่างมีหน้าที่ของแต่เราอ่าและกะจุดประสงค์เดียวกันคือหาเงินมาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว แต่ว่าก็คือเปลี่ยนกำลังใจให็นครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตจูกุสุโคนนั่นแหละบราจะเดินกระได้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะพ่อพี่น้องดีใจทั้งน้องอ้อมเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่ามีทั้งภรรคผู้ใหญ่เนาะที่เไอเทนที่สั้นให้จังไหนก็ขอให้ผู้ใหญ่เนาะทุกทุกท่านที่ว่านซูดีทั้งน้องอ้อมเพิ่นตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะขอให อยู่ดีไม่แห้งเดอ้อนาะคุ้มเจ็บจะได้คุ้มไข่จมีปรารถนาสิงได้ิิงใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานาอพอพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งอ่าเป็นกร,ระเบื้งจใหแฮรเบอร์เกอรเดอ้อสำหรับคลิปนี้ท่างเบอร์เกอเองขอเกลาเข้ามาสบายดีสบายดีเดอ้อน้องพอพี่น้องโอเคเดอ้อ